นางกาญจนาภัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงถึงความคืบหน้าในการให้ความช่วยเหลือคนไทยในซูดานโดยมีการประชุมคณะทำงานศูนย์ประสานงานฉุกเฉินเพื่อติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในซูดานโดยจากข้อมูลวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมามีพลเรือนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายมีผู้บาดเจ็บกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รายคาดว่าสถานการณ์ความไม่สงบคงไม่ยุติลงโดยเร็วปัจจุบันมีคนไทยอยู่ในซูดาน สองร้อยห้าสิบ คนโดยส่วนใหญ่เป็นนักเรียนไทยมุสลิมประมาณ สองร้อย คนซึ่งศึกษาอยู่ในกรุงคาทูมส่วนที่เหลือจะเป็นคนไทยที่สมรสกับชาวซูดานหรือมาประกอบอาชีพที่นี่โดยขณะนี้ประชาชนชาวไทยในซูดานทุกคนยังคงปลอดภัยทั้งนี้ขอให้ประชาชนชาวไทยที่มีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในประเทศซูดานติดตามข่าวสารผ่านทาง Facebook Fanpage ของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรและเบอร์โทรสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าสี่ ศูนย์หนึ่งสองสี่สาม รวมถึงทางอีเมล consular dot cai at mfa dot go dot th
ในการอพยพเราต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีความปลอดภัยนะคะเส้นทางการบินเป็นยังไงเส้นทางทางบกเป็นยังไงซึ่งเหล่านี้เนี่ยได้มีการเตรียมการไว้แล้วนะคะ
ด้านกองทัพอากาศเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลืออพยพคนไทยในซูดานกลับประเทศพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่าพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศได้สั่งการให้จัดผู้แทนกองทัพอากาศเข้าร่วมการประชุมคณะทำงานศูนย์ประสานงานฉุกเฉินเพื่อติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในซูดานกับกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมการและหาหนทางปฏิบัติกรณีอพยพคนไทยกลับประเทศซึ่งเบื้องต้นกองทัพอากาศได้เตรียมเครื่องบินแบบ Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับที่เคยใช้ในการอพยพคนไทยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศตุรกีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมถึงเครื่องบินแบบ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ โดยพร้อมปฏิบัติภารกิจได้ทันทีเมื่อได้รับการสั่งการจากรัฐบาลทั้งนี้จะติดตามสถานการณ์และประสานกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างใกล้ชิด ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน